บ้านเรานี่ก็ใช่ว่าจะมีคนได้บวชกันบ่อยๆ แล้วการบวชก็ใช่ว่าจะทำกันได้ง่ายๆ คนบางคนน่ะท่องบทสวดมนต์ได้ทุกบททุกคำ แต่ถ้าร่างกายไม่พร้อม ก็ยังบวชไม่ได้ การบวชของเรา ไม่ได้ทำเพื่อตัวเราเองเท่านั้นนะ ยังเป็นการทำเพื่อคนอื่น เพื่อบุพการี เพื่อญาติวงศ์พงษา ช่วยดึงให้เขาเน่ะเข้ามาใกล้วัด ให้ชีวิตเขาเน่ะเข้ามาผูกพันกับธรรมะยิ่งยิ่งขึ้น การบวชเนี่ยเป็นการทำให้เราอยู่บนหัวของทุกคน จะยากจนเข็นใจอะไรมา พอบวชแล้ว ทุกคนต้องไหว้ จะเป็นพ่อแม่ หรือเจ้าใหญ่นายโตอะไรมา ทุกคนต้องไหว้ แล้วมีอะไรดีล่ะสำหรับการอยู่บนหัวทุกคนน่ะ มันก็เป็นโอกาสให้เราได้เรียนรู้จริง ปฏิบัติจริง ได้ผลจริง ได้ทำคุณความดี เผยแพร่คนอื่นๆต่อไปจริง ซึ่งก็เป็นการเพียงพอแล้ว ที่จะทำให้เราได้มีโอกาสเรียนรู้ ที่จะดำเนินชีวิตของตัวเองอย่างรัดกุมต่อไปยังไง
เจริญพรญาติโยม กัลยาณมิตรทั้งหลาย ผู้เจริญแล้ว อาตมาก็มีความตั้งใจที่อยากจะ บวชเข้าพรรษาเพื่อทดแทนบุญคุณ บิดามารดา ผู้มีพระคุณ ต่ออาตมา รวมถึงญาติพี่น้องกัลยาณมิตรทั้งหลาย ที่มา ให้โอกาส ได้มาบวชในครั้งนี้ ก็ขอคุณงามความดี ที่อาตมาได้ทำในชาตินี้ และอดีตชาติ จงดลบันดาลให้ กัลยาณมิตรทั้งหลาย จงประสบแต่ความสุขความเจริญ มั่งมีสีสุข ตลอดไป ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคะลัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ Icchitaṃ patthitaṃ tumhaṃ khippameva samijjhatu. Sabbe pūrentu saṅkappā, cando paṇṇaraso yathā, maṇi jotiraso yathā. Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Āyuvaḍḍhako dhanavaḍḍhako sirivaḍḍhako yasavaḍḍhako balavaḍḍhako vaṇṇavaḍḍhako sukhavaḍḍhako hotu sabbadā. Dukkharogabhayā verā sokā sattu cupaddavā, anekā antarāyāpi vinassantu ca tejasā. Jayasiddhi dhanaṃ lābhaṃ sotthi bhāgyaṃ sukhaṃ balaṃ, siri āyu ca vaṇṇo ca bhogaṃ vuḍḍhī ca yasavā, satavassā ca āyū ca jīvasiddhī bhavantu te.